ดอกสวยมากเลยนะคะทุกคนคะ นี่ปล่อยให้มีดอกเพราะว่าจะเอาเมล็ดพันธุ์นะคะทุกคนต้นแมงลัก นะคะ ดอกก็สิ ใหญ่มาก อันนี้ก็จะเอาเมล็ดพันธุ์นะคะโหระพา น้องโหระพา ทุกคนขาวันก่อนอีฉันโน้ม กิ่งลงใช่ไหม ดูสิ นางแตกยอดขึ้นมาอีกนะคะ ได้หลายกิ่งเลยนะคะทุกคน ดูดิแตกยอดขึ้นเต็มเลย เพราะว่า ไม่อยากให้มันสูงเกินไป อันนี้ก็เดี๋ยวจะย้ายไปปลูก ที่อื่นนะคะทุกคน ดู พอหักยอดไว้ก็คือเขาแตกแบบนี้เลยนะ ทุกคนเห็นไหมคะ แตกออกแบบ หลายยอดมากเลยอะค่ะ ต้นนี้ก็เดี๋ยว จะหักยอดเหมือนกันนะคะทุกคน แต่ว่ารออีกสักให้เขาได้สัก2ใบก่อน แล้วก็พอเสร็จพอหักยอดเสร็จปุ๊บก็โน้มให้เขาลงมาอย่างนี้เลยนะคะ เขาจะได้แตกยอด ชะอมกำลังแตกยอดนะจ๊ะ กะเพราแดงเช่นเดิม ผักชีของเราเริ่มโตแล้วนะคะทุกคน วันนี้เดี๋ยวจะต้องหว่านไว้อีกเพราะว่า เป็นคนชอบกินมาก